โอ้โอ้ข้างหน้านั่นมันอะไรน่ะ เหมือนชายก็จะเห็นนะ เห็นว่า ว้าวนั่นมันโหลน้ำผึ้งยักษ์นี่อยู่บนหอคอย โอ้โอ้เรามีโหลน้ำผึ้งยักษ์อยู่บนหอคอยเขาวงกตชายก็ว่า mission วันนี้เราน่าจะต้องพิชิตน้ำผึ้งบนหอคอยนั่นแน่ๆเลยน่ะ จะว่าไปเขาวงกตมันไม่ได้ยากเลย ก็แค่เดินไปในเขาวงกตถ้าไม่มีตัวอะไรมาสกัดแข้งสกัดขาเราก่อนน่ะ แต่ดูแล้วตอนนี้ยังไม่มีตัวอะไรมา ชายก็ว่าเพื่อที่เราจะเก็บ mission น้ำผึ้งนี้ให้ได้ เราก็แค่รีบไปหอคอย อ๋อนี่ทุกคน ตอนนี้ทุกคนเปิดเทอมกันแล้วเป็นยังไงกันบ้างน่ะ ใครเรียนวิชาอะไรกันบ้าง วันหนึ่งเรียนกี่วิชา ชายก็ว่าทุกคนน่าจะเรียนกันหลายวิชาแน่ๆเลยในหนึ่งวันน่ะ ชายเกิลนะ เรียนทั้งหมด 4-5 วิชาเลยแหละต่อวัน ทุกคนเรียนกันกี่วิชาคอมเมนต์บอกหน่อยนะ รู้สึกว่าหนักเกินไปหรือเปล่า แต่ถ้าหนักไปมาวิ่งในเขาวงกตกับชายเกิลก่อนละกัน เฮ้ย ชายเกิลว่าตอนเนี้ย ในเมื่อ สอดส่อง โอ้โอ สอดส่องแล้วยังไม่มีอะไร ชายก็ว่าเรารีบวิ่งเข้าไปหอคอยก่อนดีกว่าเชิบเพิบนี่เราจะพาทุกคนไปที่หอคอย เพื่อที่จะพิชิตน้ำผึ้ง โอ้โอ้ร่วงลงมาข้างล่างแฮะ แต่แบบว่าไม่ต้องห่วงนะทุกคน เราจะพาทุกคนไปหอคอยได้เอง เชื่อ พิชิตน้ำผึ้งบนหอคอยนั้นฉันก็ขอปีนแป๊บเชิบเพิ่มเพิ่มเชิบโอเค go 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 จ้า เจอกันที่หอคอยเชิบเพิ่มเพิ่มเราจะไปพิชิตน้ำผึ้งบนหอคอยเชิบถึงหอคอยแล้วถึงหอคอยแล้ว โอ้เยี่ยมไปเลยชึบโอเค โอ้ทางมันโล่งแปลกๆโล่งแบบนี้ไม่ค่อยน่าไว้ใจเชิบเพิ่มว้าวนั่นไงบนนั้นโอ้มีน้ำผึ้งขวดเล็กๆเต็มเลยนะแล้วก็ขวดใหญ่โอ้ยเฮ้ยรีบขึ้นไปก่อนเลยฉันก็จะเป็นคนแรกที่พิชิตเขาวงกตชึบโอ้เอ๋น้ำผึ้งขวดเล็กพวกนี้มันแบบว่าน่ากินมากเลยแฮะ ลองกินสักหนึ่งละกัน หวังว่ามันคงไม่มียาพิษอะไรข้างใน หวานชุ่มฉ่ำหวานอร่อยมาก โอ้แล้วแถมโหลยักษ์นี้น่าจะมีน้ำผึ้งอยู่เยอะมากแน่ๆเลยน่ะ โอ้โห เฮ้ย
วับ สังเกตอยู่นานแล้ว เหมือนมีเสื้อสีแดงๆโอ้นั่นมันชายเกิลนี่ต้องรีบไปห้ามชายเกิลก่อนชายเกิลจะกินน้ำผึ้งโอ้ยอย่าฟับฟับฟับ โอ้ชุบฟับดีนะบันนี่วิ่งในเขาวงกตนาน ช่ำชองเรื่องการวิ่งฟับ ฟับ ฟับกระโดดแบบกระต่ายด้วยวับวับวับ วับ วับ กระโดดแบบมาริโอเลยนะทุกคนฟุบฟุบตีลังกาโดดนี่ ฟุบ ฟุบ โอ้ชบถึงข้างล่างแล้ว ชายเกิลรอก่อน
คงถึงเวลาที่จะเปิด อันใหญ่แล้วสินะ เยอะ
โอ้อย่าพึ่งชายเกิล
เสียงอะไรจากไหน
อย่าพึ่ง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 
เสียงอะไรอะ อะไร กำลังจะกินน้ำผึ้งโหลใหญ่เลย
โอ้น้ำผึ้ง หวานมากน้ำผึ้งโหลนนี้มันผิดปกติชายเกิล
ผิดปกติอะไร
ดีนะที่บันนี่มาบอกชายเกิลทัน
ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่นา เฮ้ยฉันกำลังจะ
มี อย่ากิน อย่ากินชายเกิลเชื่อบันนี่เถอะ
ไม่ ฉัน จะทุบให้มันแตกทุบให้มันแตกเพราะฉันจะกินน้ำผึ้ง
โอ้ไม่ ว้าว ว้าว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 ชายเกิล
เออ โอ้โหอะไรออกอะไร โอ้ เยอะ น้ำผึ้งในน้ำผึ้งน้ำผึ้ง ดุกดุกดุกน้ำผึ้งในน้ำผึ้ง
ว้าวนั่นไง
โอ้ย
เล่นแล้วโดนเล่นแล้ว ว้าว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 
สภาพเชื่อแล้วว่าอย่าเปิดอย่าเคาะโหลนี้
บันนี่ยังรอดอยู่ ว้าวบันนี่โดดมาช่วยแล้วชายเกิลโอ้มันก็โดดลงมาด้วยเหรอเนี่ย อึ๊บ มันคือลาลามันลาลามันลาลามันตะตุงตุงตะลุงตุงตุงน่ะ
โอ้โอ้ฉันเชื่อแล้วจ้า
โอ้ชาร์จแบตตื่นตื่นอึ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 
โอ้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 ย
อึปั๊มหัวใจ
โอ้ยโอ้ย
ตื่นแล้วนะชายเกิล
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
ไหวไหมเนี่ยเป็นไงล่ะน้ำผึ้งว้าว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 
โอ้ย โอ้ โอ้นี่น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง อิตาเลียนเบลลอดนี่มันไอ้เจ้าหัวเหยือกหัวโหลนี่ Jar Head
จริงด้วย อุ้ยมันส่งตัวเล็กเข้ามาด้วยชายเกิล
เย้ยเย้ยตัวใหญ่ปล่อยตัวเล็กโอ้แย่แล้วเย้ยยุ้ยน่ากลัวมาก หลอนเวอร์โอ้บันนี่เธอโดนมันรุมนะเมื่อกี้โอ้โอ้โอ้
ว้าวว้าวว้าวมันมาเพิ่มมาเพิ่ม หนีหนีก่อนชายเกิลเร็ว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  ไว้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 เจ้าตัวเล็กมา โอ้หรือว่าขวดน้ำผึ้งตรงนี้ก็เป็นพวกนั้นหมดเลยไหมเนี่ย
โอ้จริงด้วยฉันเพิ่งกินมันไปนะโอ้เฮ้ยขึ้นมาแล้วเหมือนเป๊ะโอ้โอ้มันเป็นการหลอกล่อให้เราตายใจนี่เองนะโอ้ไซส์เดียวกันเลย
เรากินได้ใช่ไหมเนี่ยแสดงว่าเรากินได้
ไหนลองกินสิ
กินได้จริงด้วยแฮะ ยำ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 
โอ้ แค่เรากินมันเราก็จะจัดการมันได้ โอ้แต่
<laughs>
รู้และทีนี้ ตัวใหญ่มันจะปล่อยตัวเล็กมาอีกไหมน่ะ
นู่นนู่นวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วชายเกิล
โอ้วิ่งไวมากเฮ้อแต่มันร่วงน่ะโอ้มันวิ่งไวสุดเลยสุดนะบันนี่วิ่งแบบมองไม่ทันเลยน่ะ
โอ้มันมาแล้ว นี่แน่ นี่แน่ลองยิงดูสิ นี่แน่โอ้
โว้ย
โอ้ชายเกิลเราโดนลุม โอ้
โอ้ข้างบนก็มี
กินมันชายเกิลกินมันกินมัน
กินกินกินยำยำ
กินยำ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 
ยำยำมาสิมาสิกินหมดนะ
โอ้มันกระโดดมันกระโดดได้ด้วย
กระโดดขึ้นมาข้างบนแล้วเงียบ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 ไอ้
โอ้ยโอ้ยลูกเตะมันแรงมากเลยนะเนี่ย
ตัวเล็กแต่ว่าพลังเหลือล้นมากเวอร์
อันนี้ที่เขาบอกว่าเล็กพริกขี้หนูใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยใช่เลยนะ นี่ทุกคนฉันก็มีแผนฉันก็มีแผน
แผนอะไรน่ะ
แผนที่ว่าเราต้องทำตัวให้เนียนให้เหมือนกับมันมันจะได้ไม่จัดการเรา ต่อต้านไม่ได้ก็ต้องเข้าร่วม
บันนี่ดูแล้วเราทำอะไรนะ
เข้าร่วม
เข้าร่วมนี่เองโอ้ แสดงว่าเราจะเป็น โหลในขวดน้ำผึ้ง
ใช่เราจะเป็นน้ำผึ้งในขวดโหล
เราไม่ได้เป็นโหลในขวดน้ำผึ้งเหรอเนี่ย แบบนี้ใช่ไหม
เอ้า <laughs> โอ้ยตลกนะบันนี่เธอใส่ชุดน้ำผึ้ง โอ้
แบบนี้พอจะปลอมตัวได้หรือเปล่านะ
โอ้ยเนียนอยู่นะเนียนอยู่นะว่าไป
ชึบชึบเด็กเด็กเด็กใช้ก็เอาด้วยไหม
เอ้าฉันเอาด้วยฉันเอาด้วย โอ้โอ้
โอ้
ฉันเป็นยังไงบ้าง
ชายเกิลดูดีมาก
โอ้ โอ้เราเนียนไหมทุกคน นี่นี่นี่ <laughs> เป็นดุกดิกมากเลยเป็นยังไงบ้าง เราพอจะเนียนได้ไหม นี่บันนี่เธอต้องหงายหลัง เธอต้องเอนตัวไปด้านหลังนิดนึงทุกคนจะได้พอเห็น เธอหันหน้าไปหากล้องและเอนตัวไปด้านหลัง
นี่
ใช่เลย เนียนไหมทุกคน
เนียนไหมทุกคน
เงยหัวเงยหัว เธอต้องเงยหัวขึ้นอีก
<laughs>
แล้วเธอจะแบบเป๊ะเวอร์
เงยหัวเงยหัว
เงยหัว
เงยหัว
เออใช่เลย เนียนมาก เธอต้องอยู่ใน position นี้นะ
เนียนมาก
แล้วเธอจะเหมือนมาก
ในที่สุดพวกมันก็ไม่รู้ว่าเราคือตัวอะไรใช่ไหม
<laughs> ถ้ามันขึ้นมามันจะไม่จัดการเรา ฉันสัญญา ฉัน confirm ว้าย
เฮ้ย
โอ้เธอล่วงไปแล้วนี่
ล่วง โอ้ ล่วงแต่ว่ามันไม่รู้ว่าบันนี่อยู่ตรงนี้น่ะ
โอ้ โอ้ไหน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 
โอ้
โอ้
โอ้เนียนกับพวกมัน <laughs> ไปด้วยไปด้วยลูกพี่ลูกพี่
<laughs> โอ
ลูก้พี่ไปไม่ได้แฮะเออลูกพี่เอ้ย
เออ
ไปด้วยลูกพี่
เออเออไปไปไปตามกันไป โอ้ เนียนสุดไรสุดวันนี้
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยในที่สุดเราก็รู้วิธีการรอดแล้ว
เราสองคนก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่อะชอบไหมชอบไหม
<laughs> กลายเป็นบันนี่จาเฮด
<laughs> นี่โย่
บันนี่จา
เย่ เต้นกันเต้นกันโย่เต้นเต้นเย่เต้นกัน
<laughs>
โย่
เรามีลูกพี่แล้ว
ลูกพี่สุดยอดเลย
นี่
ลูกพี่นำไปเลยเดี๋ยวไม่ได้ตามเองลูกพี่ไปไม่ได้ลูกพี่ตัวอ้วน <laughs>
<laughs> ว้าว
ใครชอบบ้างถ้าชอบกดไลค์เลยนะทุกคนคอมเมนต์กันมาบอกด้วยนะแล้วใครชอบกินน้ำผึ้งบ้างน้ำผึ้งอร่อยที่สุดเลยบันนี่ชอบมากเลยยิ่งเป็นน้ำผึ้งธรรมชาตินะเคี่ยวผ่านน้ำตาลอ้อย100%เลย
ใช่เลย ว้าว
เอ๊ะ
เอ๊ะ แล้วมันใช่น้ำผึ้งตรงไหนอ่ะ
<laughs> หลอกลวงไปดีกว่า
ไปดีกว่า โอ้ ทุกคนลืมขอคะแนนเลย อย่าลืมให้คะแนนชุดชายเกิลกับบันนี่นะ ความเนียนให้เท่าไหร่
ใช่ใช่ ความเนียนให้เท่าไหร่
เต็ม 10 ให้เท่าไหร่กัน
คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ